ใครที่ยังติด quest quest ลับอ่ะ quest ลับ อี วี นะครับ มันจะมี quest eevee Walk ใช่ไหม quest ที่สิบสองอ่ะ quest ที่สิบสามเป็น quest ลับอ่ะ quest ลับก็คือให้เราเล่นโหมด standard โหมดไหนก็ได้ที่มันมีห้าคนเราก็เล่น eevee ห้าตัวครับ นี่คือวิธีทำทำ quest ลับนะ ประมาณนั้นเลย ไม่ต้องชนะก็ได้ครับ ขอแค่ ขอแค่เล่นห้าตัวให้ครบก็พอ
บูบูไปป่าเหรอ
ใช่บูบูต้องเข้าป่าตัวบูบูมัน มันจะมีตัวบูบูกับตัวที่มันเป็นกาเซียสองตัวนี้ป่าได้ดีๆเลย นี่
ก็ดาลิงไปป่าได้ปะ
พอเรา ได้ก็ได้นะ คือเนี่ยพอเราเล่น อี วี ห้าตัวเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ขึ้นครับ ถ้ามีเอฟเฟกต์แบบนี้ขึ้นก็คือโอเคแล้วแหละ ก็คือเราผ่าน quest แน่ ถ้าเราจบเกมเนี่ยครับ bot ใช่ไหมอ่า bot bot ถือว่าเจอ bot ก็สบายๆครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เป็น quest ที่เก็บง่ายๆเนาะใครที่ยังไม่ผ่าน quest ก็นัดกับเพื่อนเล่นนะครับ ดาริงชู่ๆนะครับ บูบูรู้ว่าดาริงเล่นยาก
<laughs> ดาลิงวาร์ปตลอดเวลา ไอ้จริงอย่างนี้ชิเป้ย เอ้ยเอ้ยทำไมเขามี skill จับดาลิงวะมันเป็นตัวปิกาจูจริงๆปะเนี่ย
ปิกาจูไง ปิกาจูมีท่าจับตั้งแต่แรก
ไม่รู้เลยค่ะไม่เคยเจอ
<laughs>
อืมจับปิกาจูจะไปสู้จับดาลิงได้ยังไง
ใช่แล้ว ไม่มีใครเก่งกว่าดาริงอีกแล้ว บูบูบอกเลย
พร้อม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 หน้าห้าท็อปสี่
โอ้สุดยอด ดาริงเก่งที่สุด
บูบูโดนปิกาจูจับได้ไงเนี่ยบูบูไม่ได้เรื่องเลย
เออ บูบูไม่ได้เรื่องเลย ดีนะมีดาริงช่วย ไม่งั้นบูบูแพ้แล้วเนี่ย
ตีน
เอาเนี่ยพอเข้าข้างดาริงก็พูดแบบนี้ โอ้
บูบูมีความผิดเยอะกว่าครับ <laughs> ทำไมอีวุยมันไม่พัฒนาร่างซะหน่อย
มันต้องมันต้องไอ้นี่อะค่ะ
มันเป็นบอทจริงปะเนี่ย
ถ้าจะพัฒนาร่างมันต้องแบบได้น็อกใครสักคนอะ
เอ้ยบูบูฆ่ามันดิเออ
มันต้องได้น็อก pokémon ป่ามันถึงจะแบบพัฒนาร่าง
โอ้ โหโอ้โห
อะไรนะอ้า ไม่ไม่เราจะตายไปด้วยกันดาลิง ถ้าดาลิงตายบูบูก็ตายครับ บูบูจะไม่ปล่อยดาลิงตายคนเดียวเดี๋ยวดาลิงเหงา อ๋อ อ๋อ ฮะ ฮะ ผมไม่ทันหรอก <laughs> เฮ้ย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 ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ดังนะผมบอกเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยเสียดายคุณเบย์พูดเอง จริงเหรอผมผมพูดว่าไงอ่ะอ๋อแบบไปก่อนนะแบบผมบอกไปแล้วเนี่ย
แล้วที่เหลือดารินก็จำอะไรไม่ได้
โอ้ดู
เอ้ยทำไมมันมาอยู่บ้านเราเยอะจังเนี่ยไอ้อ้วน
อุ้ยดาลิงเก่งจังโอ้ดาลิงเก็บมันหมดเลย
แต่มันหมดก็แย่แล้วมันเก็บดาริงหมดนี่
ไม่ดาลิงเนี่ยไงดาลิงดาลิงน็อกได้ปั๊บมันมันแบบดาลิงน็อกจังหวะสวนสี่คนเลยจริงเห็นไหมขึ้นชื่อดาลิง
บัว ไม่จริงไม่จริง คือดาริงที่ไหนบูบู
โอ้ยดาลิงบูบูโดนโอ้ พลาดตรงไหนวะ
ทุกตรงเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
โอ้ย เอ้ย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 บูบูอ่ะ
บูบูพยายามช่วยแล้วค่ะแต่บูบูช่วยไม่ได้จริงๆ
บูพี่ครับ
นี่สงสารกาเซียเลย <laughs> เข้ามารับเคราะห์แทนแท้ๆ <laughs> สอรี่ครับ
เตรียมนานจังครับ เตรียมนานจัง
เกมสนุกดี อุ้ยทีมเดียวกันนี่หว่า
ลิงรอจังหวะล็อกนี่ ห้าห้าห้า
สุดยอดนะลิง
โอ้ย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 นี่คิดอะไรไม่ออกใช้อยู่ไหน
<laughs>
อ่า ดาริงจะกลับบ้านแต่ไม่ได้จะกลับบ้านด้วยวิธีนี้ มันเป็นเซิร์ฟปูบูจริงๆแหละ
อ้าวมันรู้ได้ไง เรื่องจริง
ตีตรงกลางปะเนี่ย
รอรอนี้ก่อนเจ็บ อุ้ย หาละ
ไปครับ
ดาลิงดาลิงดาลิงระวัง
โอ้ โห เขาไม่ได้อะไรหนีแล้วหนีไม่ทัน
อ๋อนี่ไงท่านอาจารย์ตัดมาให้ละขอบคุณครับท่านอาจารย์ได้เลยได้เลย ผมต้องพูดประมาณว่าแบบเออไปไปแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วแล้วผมก็แบบไม่ยอมหนีว่ะนั่นแหละ something like that
ปูบูไปฟังแล้วมันบอกดาริงด้วยดาริงอยากรู้ด้วย
โอ้แล้วท่านท่านอาจารย์แบบลงทุนจัดเลย <laughs> ลงทุนไปตัดให้เลย <laughs> ขอบคุณครับ
ตีได้เปล่ามังกร
อะไรอยากตีเหรอตีก็ได้นะ
ตีอยู่คนเดียวอะ
ได้ดาลิงตีได้ดาลิงเก่ง
แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาแย่งรัดอะล่ะคนแย่งรัดก็คือบูบูอะเหรอ
ไม่มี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  ทุกคนทุกคนปล่อยแฟนผมล้านนะโอเคปะปล่อยแฟนผมล้านนะ
<laughs> โอ้โหพูดงี้มันฟังดูมันเหมือนเผด็จการ
ปล่อยแฟนผมล้านโอเคปะปล่อยแฟนผมล้านเลย
โอ้ยเขาตายอะจี
เร็วดาลิงเร็ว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 
เออ
ดาลิงเร็ว
เล่นอยู่
เร็วเฮ้ย
ตี เลย ไอ้อ้วนเนี่ย
ดาลิงเก่งที่สุดค่ะโอ้โหนี่ได้ดาลิงรันเลยคอซ่าไม่งั้นทีมเราแพ้แล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
ดาลิงมานั่งเร็วดาลิงมานั่งเร็วทุกคนรอดาลิงอยู่
อืม ทีมเราชนะอยู่แล้วครับ แต่ตัวเขามันว้าไปจริงนะมันแบบ
โอ้โหนี่ขนาดดาลิงละดาลิงวาร์ปดาลิงยังรัดเลยคอซ่าได้บูบูไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหไม่ต้องพูดอย่างนี้ก็ได้มึง พูดแล้วฟังแล้วรู้สึกไม่ดี
โอ้โห
โอ้โห เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับยินดี ก็ตามนี้ทุกคนสำหรับใครที่จบจบ quest จบ quest ห้า อี วี แบบนัดกับเพื่อนแล้วก็จะสามารถกดรับกดรับได้ สามารถทำก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอ สิบสอง แล้วมาทำนะเพื่อสมมติว่าคุณคุณนัดกับเพื่อนเพื่อนยังอยู่ขั้นเจ็ดขั้นแปดเนี่ยทำได้ทำเก้าขั้นเออทำได้เลยเอาเลยประมาณนั้นเนาะใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ